ฮ่าวันนี้จะไปไหนดีนะ อุ้ยอยากไปอ่ะ
แก้วแล้วกันบ้านมึงไม่ทำเลยไง
อยากไป ห้างจังเลย อยากไปห้างจังเลย
ฮะ มึงปิดคอมทำกันบ้าน
อยากไปห้างจังเลย อยากไปห้างจังเลยอ่ะ เอ๊ะ ไปห้างดีกว่านะ อยากไปก็ต้องไปให้ได้จ้า
ไอ้ตองแม่งไม่มาสันดาน2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อน แม่ค้ากลับมาแล้วค่ะ เปลี่ยนรองเท้าไปลูกไป แม่ค้าจะขอไปห้างนะคะ ได้จ้า แม่ให้ตลอด แม่เนี่ยรักที่สุดเลย วันนี้ฉันจะใส่รองเท้า
แล้วตองมึงปฏิเสธมันก็ได้แต่มันแลกมันอยากไปเที่ยว
วันนี้ฉันจะใส่รองเท้าที่
มันชอบเที่ยวอยู่ด้วย
ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนนะ
โทรไปก็ไม่รับสาย เป็นสิบสิบสายแล้วไม่ยอมรับ
นี่สินค้ามาแล้วนะ ฉันจะไปเที่ยว ฮ่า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 ไม่มีใครหลีกเลี่ยงฉันได้
ไปตามก็ไป
ว้า ว
ไปนู่นอะไรห้าง อะไรนู่นนะเพชรบุรีตัดใหม่ไปตรงนู้น
รองเท้าบาร์บี้ รองเท้าสเก็ตสวยจังเลย
บอกไปกับเลขาผู้จัดการไง
อยากได้อยากได้อยากได้ ฉันจะซื้อให้หมดเลย ฉันซื้อสองคู่นี้
เลขาผู้หญิง
ว้าว ฉันได้มันแล้ว ดูสิ ฉันมีรองเท้าแล้ว ฉันจะทำ ฉันจะใส่ สวยจังเลย
ไปเซ็นเตอร์วันนู่นเนี่ย อะไรอะไรวันๆแล้วแก้ว ตรงเพชรบุรีอะแก้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว
ว้าวโอ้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  โอ้ พ่อมา พ่อมา ว้าวว้าวว้าวโอ้ ก็เท้าแพงอ่ะเจ็บจังเลย
ก็ตองไม่กลับมาเลย มันบอกไปห้างอะไรนู่นตรงเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ย
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
ไปกันเลยขาผู้จัดการว่า
เจ็บจังเลยอ่ะ
เขาไปดูของ
ไม่ใส่แล้วทิ้งทิ้งทิ้ง
ขวัญอะไรปีใหม่กันไม่รู้
ทิ้ง
ให้จับคนละ 300
ไม่ใส่แล้วเชื่อ
จับของขวัญปีใหม่คนละ300
เป็นไรไหมคุณ เป็นไรไหม
เขาไปดูไงนะ ผมโทรหามาติดสายมันไม่รับสาย
ไป ผมจะช่วย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แล้วรับยัง
ไม่รับขี้เกียจ
ฉันจะดูแล
อ้าวแล้ว
โทร
ตัวฉันเองจำไว้นะ
ไม่เอา
ตั้งแต่
ถ้าไม่ไปอ่ะผม
ยังไม่ทุ่ม
เนี่ยมันไว้ใจอะ
ไปก่อนนะ
ไม่ยอมกลับเลยเอากลับบอกก็ได้นี่
ดู ข้อเท้าแพง ข้อเท้าฉันแพงนี่ไงอ่ะ
มันก็
บอกว่าชวนก็ไปพี่ก็รู้อีกก็ต่อชอบเที่ยว
ฉันเดินไม่ไหวอ่ะ
ปล่อยช่างแม่ง
ผมจะพยุงคุณ
นั่งรถเก๋งมือเขาไง
ไม่รับสายด้วย
รอกลับก็เคยก็เดินนานอ่ะ บอกให้หนูบอกให้มันกลับรถเมล์มาเอง
ไหวไหมคุณ
บอกไม่ต้องรอเขา
ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่ง
มันไม่ยอมรับสาย
ช่างแม่งนะ
ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ เจ๊ ไหวไหมโอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ใครจะไปนั่น
เดินดีๆ
เนี่ยโทรไปมันก็ไม่รับ
สเก็ตคุณด้วยน่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอารองเท้าแล้วชอบจะกลับบ้าน
ไปกับใครผู้หญิงผู้ชาย
ฉันจะกลับคนเดียว
ผู้หญิง จะบอกแล้วเพื่อนก็คนหนึ่งเพื่อน ไอ้เลขามันอ่ะ
ผู้ชาย
ไม่รู้ผู้ชาย
ทำไมเอาใจยากอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะโมโหจริงๆเลย
โทรไปติดแต่สองสายมันยังไม่รับสายเลยเนี่ย
เจ็บจังเลยอ่ะไม่น่าเลยไม่น่าซื้อรองเท้าสเก็ตใส่เลยอ่ะ
นั่งประมาท
ดูส
รู้จัก
ก็ออกไปตั้ง5
ิ
โมงอ่ะ
รู้จัก
มาโทรมาหาลูกตอน6 โมง บอกไปอยู่อะไรห้างอะไรอ่ะ เนี่ยไม่มีการตอบรับเนี่ย
เอ้ย
เราเป็นโทรศัพท์หนูว่านุ่นแบกเงินหมดแล้ว
ดูสิรองเท้าสเก็ตป้า
คนไม่รู้จัก
โอ๊ย จะหล่นทำไมเนี่ยฮะ
มันเสือกแลดไปกับเขาเองอ่ะ
เกลียดเก็บเลยเนี่ย โอ๊ย
รู้เวลาเรากลับก่อนเขาก็ได้
ฉันไม่ใส่แล้วเฟี้ยงทิ้ง
ไม่ต้องไปเดินตามเขาเอาใจเขาก็เดินตาม
ฉันไม่ใส่แล้วฉันไม่ซื้อสเก็ตแล้วฉันจะไปห้างคนเดียวฉันจะไปห้างมาอีกรอบฉันจะซื้อของที่ฉันอยากได้มากกว่าเดิม
มันไปกับเลขา
จำไว้
ผู้หญิงคนผู้ชายคนหนึ่ง
แม่คะหนูกลับมาแล้วหนูไปซื้อห้างเหมือนเดิม อ้าวหนูจะเปลี่ยนรองเท้าไปเพราะรองเท้าอันนั้นมันทำให้หนูล้มแล้วก็เท้าแพงค่ะ
มึงก็รู้แล้วกันต่อแม่ง
ส่งเท้านี้ไป
บอกนั่งรถเก๋งไปที่ห้างอะไร ตรงนู้นนะตรงเพชรบุรีอ่ะ
ห้างอะไรเพชรบุรี
สวยจังเลย
ห้างอะไรลูกใหญ่ๆตรงเพชรบุรี ที่หนูไปสมัครงานกับมันนะ
พระรามเก้าเหรอ
นู่นแน่ไม่ใช่ ไปตรงนู้นนะไปตรงสวนสิริกิติ์น่ะ
โอ๊ย ดีนะแค่ล้มแล้วก็เท้าแพงอีก
12 สายแล้วเนี่ยมันไม่รับก็สายเอง ถ้าเป็นไอ้นั่นหมดแล้วตังในดีแท็กเนี่ย แต่ไม่รอกลับพร้อมก็เลยอ่ะ
โอ๊ ย
ในบ้านเขาอยู่แถวไหนอ่ะ
ไม่รู้กูถามมันมันวางหูเลย
ขาลากแล้วเนี่ยไม่ถึงสักทีอ่ะ
บอกมึงก็ขึ้นรถเมล์กลับมาเลยถ้าไม่มีรถเมล์ก็ยืนรอเบอร์136กว่ามันจะมา
ร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้ว นะอีกแล้ว ไหวหรือเปล่าคุณอ่ะ ฉันไหวของฉันน่ะ
มันปฏิเสธเขาก็ได้มันไม่ปฏิเสธได้เองไง
คุณไม่ต้องมายุ่งฉันหรอกนะ
ไม่มีปัญญา
นี่
มันกลัวก็ไล่ออกมั้ง
คุณรู้ไหมว่าผมเจ็บแขนมากแค่ไหน
ไม่อยู่เขาไงก็ชวนมันไป
ผมเจ็บแขน
เขาบอกจะจัดงานที่ 18
เรื่องของแกสิมายุ่งกับฉันหลักโฉบ
นี่อะไรสองอย่างเลยเหรอ
อันลิงตุ๋นทั้งสองแม่กิน
นี่ โอ๊ยนี่คุณ
นั่นกิน
เ
ต้มไม่กินเนี่ยไก่
จ็บชะมัดเลยผู้หญิงก็ไม่รู้ ฉันไม่ได้ขอให้มันช่วยสักหน่อย
ทุ่มเดียวเองแม่
จำไว้นะจำไว้จำไว้เชื่อ
มันบอกไม่มีการตอบรับ
โอ๊ยเป็นไรอีกเนี่ย เจอทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
เบื่อแล้วมันเนี่ย
หรือต้องเปลี่ยนรองเท้า
เดี๋ยวพอมานะพูดไปโน่นไปนี่เลย
รองเท้านี้ไม่ทำให้ฉันสวยแท้ๆ
คงต้องรอเขาแหละ
ฉันไปซื้อรองเท้าใหม่ดีกว่า
รู้ว่ามันมืดแล้วกลับได้มันกลัวว่าพรุ่งนี้หยุดไง
ว้าว สวยจังเลย
คงไปเดินเขาแล้วพรุ่งนี้ก็คิดว่าหยุดไง
เอาคู่ สองคู่นี้ครับ ฉันจะเปลี่ยนเลย
ไม่โทรหาแม่นะปล่อยเกียรติ
ใส่ก่อนชึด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 
มันก็รู้ มืดนั่ง
เสร็จแล้ว ตัวตรงหน่อย แล้วก็อยู่เฉยๆอย่างนี้
เดินไม่ทันเขา
นี่แหละ
เหมือน
แม่นสุดเลยเราฮ่าฮ่า
ใจที่รอ
ไม่เกี่ยวหรอก
ทำงี้ จะได้ไม่ได้ นี่นายทำอะไรของนายอยู่ฮะไปส่งเขาที่บ้านด่วนเลย
เนี่ยจะถามมันว่าบ้านก็อยู่ไหนมันก็ไม่ได้บอก มันวางหูเลย
อะไร ให้ฉันไปส่งบ้านเลยนะ ฉันว่าไม่เหมาะนะ ฉันบอกเหมาะก็เหมาะรถฉันพอจะทำงิดอ่ะ อีกแล้วโอ๊ย รองเท้านี้ไม่ช่วยฉันเลยอ่ะ
เนื้อก็โตอ่ะ
ฉันไปดีกว่าเชื่อ
อีแก้วข้าวไม่ยอมกินนั่งแม่งเล่นกับคอม
จะช่วยไหม
มาถึงเล่นแม่งเลย
ช่วยกันเดะ
ยังให้เปิดทำไมวะ
ก็มันเปิดมาเองอ่ะ
จบแล้วนะคะก็รักกันมากๆเลยนะคะ
ไม่ว่า